เหี้ย
ดูไก่ตีกันนะวันนี้
มึงรู้ป่ะแม่มึงมีธนาคารอ่ะคานคานกูบ้างก็โอ้ย โอ้ย
อ๋อ
แม่มึงร้องอย่างนี้ป่ะ
ไอ้เหี้ย
แม่มึงร้องโอ้ยแย่โอ้ยแย่
ไอ้แย่แม่มึงอะ
แม่มึงบอกโอ้ยแย่โอ้ยแย่
มึงเอามายืนดูเฉยใช่ไหมเนี่ยไอ้เต่าตัวพันไอ้สัตว์
เออ
เฮ้ยอะไรวะเพื่อนเพื่อนอะไรวะเพื่อน
เว้ยเอามากูเล่นนะไอ้เหี้ยช้าเอายืนดู
ฮัลโหลนาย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 ใครพูดเอ้ยเอ้ยฮัลโหลเราเล่นด้วยได้ปะเราเล่นด้วยเด็ก
ตีมไปกี่รอบแล้ว
เอาเหรอเอา
ไอ้เหี้ยมึงมึงไม่มึงไม่ตีกูมา
โอ้
ตีไป
เออ
ตีไก่
เอ้ยเราไปลุมไอ้ไอ้ไอ้ต้องลีหี
มึงตีกูมาดิจอน
เราไปเราไปลุมไอ้ต้องลีหีแม่มัน
ตอนนี้
มึงเนี่ยถามที่ไอ้เด็กขโมยตังค์แม่
กูกูโมโหไอ้เหี้ยเต่าเนี่ยเอามาทำเหี้ยมานั่งอยู่เนี่ยนะ กูแตกเยอะนะ
ว่าตัวเองอ่ะ ว่าตัวเองอ่ะ
ไอ้เพื่อนที่ผมคนดิ ที่ผมคนระเบิดอะเจ๊สองเซตนิ่มๆแบบนิ่มๆเหมือนกินขี้
ตองตอง เอาตังค์พี่ซื้อใหม่เปล่า
เออ
เอาตังค์พี่ซื้อใหม่เปล่า
ไอ้ไม่ไม่มาเอามาเอากูได้นะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูซื้อให้ยี่สิบบาท
เฮ้ยมึงตั้งมึงตีกูมาดิไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยแม่งด่ากูไอ้เด็กเหี้ย โอ้โหควายไอ้สัตว์ ไอ้เด็กเหี้ย
เต่าไม่มีกระดองเอ้ยเดินง่ายขาอย่างกับเต่า
มึงหุบปากดิไอ้เหี้ย
มึงอ่ะหนึ่งหนึ่งกับกูปะล่ะ
ไปเปลี่ยนตัวละครจอห์นวิกมามึงอย่าพูดเยอะ
ควายน่ะก็ไม่กล้าร้องเหรอ
มึงมามึงมามาดิมาดิมาดิ
ไอ้จี้จี้กูหน่อยดิจี้กูหน่อยดิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ยิงกูก็
อืมตาย กูได้กินลูกอมชิวเลย พี่หมอ พี่หมอ พี่หมอ
ไอ้ไก่ตอแหลของกูมา เสือกควาย
ไอ้เหี้ย
User joined your channel.
พี่หมอ
อ่ะ
พี่ลงมาด่าไปหมอฟังคนด่ากันเนี่ย
นี่ไงกูก็ยืนอยู่นี่ไง
เอา <laughs> ผมเปิด
มึงได้เขาอยู่บน
ผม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 อัดคลิปไว้
โดดมาไอ้ควาย
พี่พาผมบินขึ้นไปตรงนู้นหน่อยดิ
เหงา
บินไปเองก็ได้วะ
แล้วมึงตีกูมาดิ
คนนี้อะไร
โอ้โหตายเลย
คนนี้อะไร
เอฟซีพี่ตองจ้ะพี่ตอง
ปากดีเหรอไอ้เหี้ย
คนนี้อะไร
เฮ้ย
เพื่อน
ปากดีเหรอแตกไปดิเลียหีพ่อมึงไอ้ควาย
มึงอยู่ไหนล่ะไอ้โง่กู
หัวสองเม็ดพอนะไอ้โง่
มึงมึงคุยกับกูเปล่า
มึงคุยกับกูเปล่า
มึงคนที่อะไรกูจะตีมึง
อะไรมึง
กูจะตีมึงมึงคนที่อะไร
เนี่ยคนที่สามนะอ่ะร้องร้อง สองเม็ดพอนะน้อง
นิ่มๆแบบกูก็ล่ะ
เอาก็แตกอ่ะเมื่อกี้ก็แตกอ่ะ
มึงฟังนะ
ไม่มา
ไอ้ต้อมมึงฟังกูมึงมาบ้านกูมึงให้กูยึดตูดทีนึงเอายี่สิบบาทไปซื้อใหม่หน่อย
กูไม่ฟังไอ้โง่
เออ
เพื่อนมึงอยู่ไหนวะไอ้เวน
อดีตหนีทำไมอ่ะ
มึงเล่นตัวละเอ้ยมึงเล่นมึงเล่นเป็นเยมานะ
นี่ไงไอ้สัตว์
นิ่มๆเหมือนจิ้มที่
นี่นี่ไงไอ้สัตว์
เอ้ยกูขอจิ้มขี้มึงที
ไอ้สัตว์ยิ้มยิ้มเหมือนจิ้มขี้ไอ้เหี้ย
กูเลยพอ
มึงก็แตกมึงก็แตก
มึงฟังกูนะมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมยี่สิบบาทอ่ะมึงซื้อใหม่อ่ะเนี่ยมึงก็
ตายเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
นิ่มเหมือนจิ้มขี้
เงียบเงียบเหมือนจิ้ม
เออให้ตังค์มันไปซื้อไม้ใหม่ดิสักยี่สิบบาท
ขี้ พี่จะตอง
เพื่อนมึงอยู่ไหนวะ
พี่จะตองตายพี่เราเราเราไอ้ตองด่าดิพี่โมเราเราไอ้ตองดิ
แตก
ช่องที่ไม่สี่แสนก็กระบอกอ่ะ
มึงขโมย
จริงเปล่าเนาะ
แม่
มันมีเยอะจังครับ
ปั๊มไงพี่ปั๊มไง
เติมมาสี่ล้านอ่ะ
โอ้โห
อ๋อมึงขโมยเงินแม่มามึงเงินเลยขโมยเงินแม่
ไม่ใช่ที่มันเติมสี่ล้านมันเติมร้านแรกไม่ได้ไปเติมร้านที่สองก็ไม่ได้ร้านที่สามก็ไม่มีร้านที่สี่มันถึงได้ไงสี่ล้านพอดีเป๊ะว่ะโนเนียวว่ะพี่โมโนเนียวพี่นี่ไงตองไง
พี่แกนี่ควาย
โอ้โห
เออใช่ใช่มันนิ่มมันนิ่มไหม
สีนิ่มต่อยเลย
ไอ้เหี้ยที่แรกไอ้นี่แม่งที่แรกไอ้ไอ้ที่มันตี้
แม่มึงบอกว่า
ไอ้เนี่ยที่มันที่มันพูดอยู่ตอนนี้พี่มันยังด่าไอ้ตองเลยพอไอ้ตองยิงพวกนี้ตายปุ๊บเข้าไปอยู่ข้างไอ้ตองเฉยเลยไอ้เหี้ยไอ้สัส
มึงเข้าไปไหม
กูว่าแม่มึงให้ค่าจ้างมึงวันละเท่าไหร่เนี่ยสิบบาทเหรอ
ไม่ไม่ไม่แม่มันอ่ะวันวันอ่ะแม่มันจะทำอะไรว่าไม่ไม่ไม่เห็นซ่องว่าเป็นซ่องอ่ะแม่มันจะไปขายตัวเว้ยแล้วพามันไปแล้วเขาเห็นมันสงสารเลย
เงือกขายอยู่กับแม่มึงอะ
มึงไม่ไปดูแม่มึงโดนลุงสกามเหรอ
เออ
แล้วลุกอยู่กับแม่มึงเหมือนกันอ่ะ
ไอ้ไอ้มิ้นมึงได้ยินไหมไอ้มิ้นไอ้มิ้นไอ้มิ้นผมเป็นคนสุภาพเนาะผมเป็นคนที่ไม่ชอบด่าใคร
โอ้โหไม่ด่า
กันแล้วก็มัน
ไม่ผม
แอ๊ะขอกล่องหน่อยดิกล่องเขียวอะไม่ได้เลย
ขอพ่อ
ที่ชื่อแฟนขอแม่มึง
เติมยังโตอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันห้าวชิบหาย
ไอ้มึงขออย่างเดียวเลยไงไอ้ขี้ไก่
ไอ้เหี้ยมึงเปลี่ยนไมค์ใหม่ดิ
แอดมินเอาตังค์ให้มันยี่สิบบาทไปทำทำไมดีแอดมิน
แอดมิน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  ผมซื้อเซิร์ฟต่อว่ายี่สิบบาทเอาไหม
โอ้โห
ไม่เอาเหรอไม่งั้นเดี๋ยวผมเอาแม่ขอไอ้ต้อมมาขายโอเคป่ะพี่แล้วก็แลกกับเซิร์ฟโอเคไหม
มันชื่อตอง มันชื่อตองไม่เหรอ
อ๋อ แม่มันหนังเหี่ยว
ดูชื่อมันดิ
มึงดูชื่อในเกมมันก็อับปีเลยเฮียแม่แม่มันสั่งสอน
ไอ้เหี้ยมันด่ามันด่ากูเลย ไม่เหมือนด่ากูเลย
ชอบจริงๆเลยต้อง
เฮ้ยมึงอ่านชื่อมันดีๆดิฮัลโหล มันไม่ชื่อต้องไม่ใช่เหรอฮัลโหล
ฮะ
มันชื่อตอง
ต้อง
ต้องต้อง
มันขึ้นว่าเขียนว่าต้อง
อ๋อเหรอต้องเหรอ ไม่ใช่ตองเหรอ
ตองเลยกูเขียนให้มันว่าต้อง
ไอ้เหี้ยปากคอล้อลายที่ผายไอ้สัตว์ ตองขึ้นไปเลยตองข้างบนคนหนึ่งตอง ตองยิงมันตอง ชั้นสี่ตองชั้นสี่ตองชั้นสี่ขึ้นบันไดแดงแล้วตอง ชั้นสี่ชั้นสี่ขึ้นบันไดแดงแล้วตอง
ไม่ใช่หรอจะเอาอะไรอีกอ่ะ
ตองดัดฟ้าแล้วตองขึ้นดัดฟ้าแล้วตอง
เยอะกว่าคนอื่นเขาแล้วเนี่ย
ตองยิงมันตอง ตอง
ให้แจกอย่างเดียวเลย
โอ้โหไอ้ยอดดาว
User joined your channel.
อยู่เลย
ฮะ
เป็นไงบ้าง เออ
ไม่ดีเท่าไหร่
ไม่ดีเท่าไหร่
ตองมันจะ